อยากรู้มาก อีสานนครศรีนี่เอาดีพี่น้อง มีคนซื้อบ่ ถ้ามีคนอยากเทควงหมอลำฉันมามาซื้อเลยฉันรำคาญแล้วไม่อยากทำเบื่อรำคาญ
พี่น้องครับเกิดอีหยังขึ้นครับล่าสุดนะครับผมเห็นทางบอสโนตผู้บริหารหมอลำวงอีสานนครศิลป์นะครับผมได้ออกมาไลฟ์เดือดพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากว่ามีกระแสนะครับสมาชิกหรือว่าศิลปินในวงเนี่ยได้ออกมาโพสต์เนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นใครเหมือนกันได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีที่อาจจะมีการตำหนิเข้าไปใช่ไหมในเรื่องของทางอะไรนะแล้วเราอ่านคร่าวๆสิ
ค่ะ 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 อ่า ขออนุญาตค่ะ ก็บอกว่าโพสต์นี้นะคะ บอกว่าอีสานนครศิลป์
อือฮึ
ทำไมไม่เหมือนคำคุยติดแอร์บ้านพร้อมเครื่องปั่นไฟ
อืม
คนเฮ็ดงานมันเมื่อยเด้มันเมื่อยเด้อ
อืมเขาก็โพสต์มาประมาณนี้ใช่ไหมอ่าเราก็เหมือนว่าน่าจะโพสต์โพสต์นี้หรือว่าอาจจะไปเข้าถึงหูของบอสนั่นแหละบอสอาจจะได้รับรู้ถึงปัญหาถึงว่ามีอ่าคนในองค์กรเนี่ยออกมาโพสต์แบบนี้นะบอสก็เลยได้ออกมาไลฟ์อธิบายชี้แจงครั้งเดียวเลยนะ
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ผ่านทางเฟซของบอสเลยเนาะชื่ออะไรนะ
ค่ะ มานิดค่ะ
อ่า
ภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ครับอ่าขออนุญาตนะครับขออนุญาตบอสโน้ตนะ
ตอนนี้ขับรถยังก็ยังไม่ได้พูดขึ้นเท่าไหร่
อือฮึ
ตอนที่เข้าห้อง
อ๋อต้องคือคือต้องไปห้องใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตเลื่อนนิดนึง
น่าจะถึงห้องนะคะ
ตบมันเร็วๆตบมัน
อือฮึ อืม
สี่ร้อยคนแล้ว
อ่า บอสก็คือแบบว่าโมโหจัด
อ่ะ
อ่ะ
วันนี้
แหละเออ
ครับ
เห็น
อืม
เห็นเถียงกันเรื่องอันนี้แต่เห็นเถียงกันเรื่องอันร้อนนอนไม่ได้
เออ
อีสานนครศรีขี่ห้าอย่างสี่บอก
อื
อืม
ม
คณะอื่นเป็นไงวะ
อืม
คณะอื่นเป็นยังไงพี่น้องสองปีของหันก็คือว่ามีปัญหาอย่าง
อืม คือสองปีที่ผ่านทำไมไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม อืมอืมอืม
อ่ะ
สองปีเมื่อกี้ทำไม
อืม
คือมาอยากกับปีนี้แท้
ไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะทำไมปีนี้มีปัญหา
ค่ะ
หลายแท้เล่าให้ฟังหน่อยมันแตกต่างจากสองปีที่แล้วยังไงหืมให้ถามเนี่ยมันเป็นยังไงก็บอกให้ฟังกันดูผมอยากผมอยากรู้เหมือนกันเรื่องที่คุยกันในกลุ่มนี่คืออะไรเอางี้
ทั้งคุยกันในกลุ่มด้วยทั้งโพสต์ด้วย
คอยสิบอกพวกเจ้าอย่างหนึ่งเด้อ
หรอ
หรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้หรอกนะเขาจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะทุกรายจ่ายฟังผมนะทุกรายจ่ายของอีสานนครศิลป์
ค่ะ
ฉันเป็นคนจ่ายเงินคนเดียว
อืม
ทุกรายจ่ายของอีสานนครศิลป์ซื้อปลาแดกซื้อผงชูรส
ค่ะ
อืม
ฉันเป็นคนจ่ายคนเดียว
ค่ะ
แอร์บ้านที่เคยมี
ค่ะ ที่เคยมี
เคยมีแสดงว่าตอนนี้ไม่มี
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนทำไมถึงพูดเรื่องนี้
อ่ะ
ทำไมถึงพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
อือฮึ
ก่อนจะเปิดวง
อืมอ่ะขออนุญาตวาง
ค่ะ
ผมก็ถาม
ไว้เนาะ
ค่ะ
ฟังแต่เสียงเนาะ
ว่า เอารถบัสที่มันติดแอร์ที่มันแบบดีๆเลยได้ไหม
อือฮึ
ทำไมไม่ใช่ถามนะฉันบังคับด้วยซ้
ครับ
ค่ะ
ำว่าเอารถบัสที่มันอ่ะเป็นรถบัสแอร์ดีๆเลยเอาเบาะไม่ใช่เบาะผ้าไม่ใช่เบาะไอ้เนี่ยมันถึงไม่มีกลิ่นมันไม่มีเอาเป็นเบาะหนัง
อืม ครับ
ค่ะ
กับบ่เอา
หมายถึงใครที่ไม่เอา
สองปีที่แล้ว
อ่ะขออภัยนะครับ
ก็ไม่มีใครบ่นว่าร้อนว่าอะไรคือมันเป็นรถบัสแอร์อยู่แต่มันต้องเดินทางเขาถึงจะนอนในรถทั้งสี่อันนี้เข้าใจ
ค่ะ คันจอดซื่อๆบ่เปิด
ระหว่าง แล้วสองปีอ่ะแล้วสองปีที่ผ่านมาอยู่กันยังไงสิ่งที่ผมถามคือผมไม่รู้
อืม
แต่ทุกรายจ่ายอ่ะฉันเป็นเอาเงินฉันเนี่ยออกตลอด
อืม
อืม
แอร์บ้านที่ติดเครื่องปั่นซื้อแอร์บ้านอีกว่าพ่อซื้อเครื่องปั่นไฟให้อีก
ค่ะ
และฉันก็ไม่รู้ว่าคนอื่นมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าเมื่อสองปีที่แล้ว
ค่ะ
ฉันก็ไม่รู้แล้วปีนี้มันก็มีปัญหาปัญหามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
อันนี้อยากรู้จริงๆอันนี้อยากรู้จริงๆอยากรู้มากอีสานนครศรีนี่เอาอีพี่น้องมีคนซื้อบ่ถ้ามีคนอยากเทควงหมอลำฉันมามาซื้อเลยฉันรำคาญแล้วไม่อยากทำเบื่อรำคาญ
อ๋อ
อุ้ย
อุ๊ย
เยอะทะเลาะกัน
บอสไม่เอานะบอส
เออ
โน่นเนี่ยฉันจะบอกให้เลยนะเจ้าของวงอ่ะเจ้าของวงอ่ะยังไม่เคยได้หยังจากวงหมอลำเลยฉันก็
บอสทำมาดีแล้ว
อื
เลยอยากรู้ว่ามีปัญหาอีหยังกันแล้วสองปีที่ผ่านมามันมันทำไมไม่มีปัญหา
ม อืม
อืม
อันนี้ก็สิบยกหนึ่ง
อืม
เออ งานยกก็สิบยกหนึ่ง
ปีหน้าก็ไม่มีงานยก
อุ๊ย
เลยอยากรู้ว่าไม่มีปัญหาอีหยังกันกระดอกกระเดียแท้
อืม อืม แต่อ่าขอขอขอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออันนี้นิดนึงเนาะในพูดถึงเรื่องของงานยกเนาะ
ค่ะ
ที่บอสบอกเมื่อกี้ว่างานยกเนี่ย
ฤดูกาลนี้ก็คือ
อ่าฤดูฤดูกาลนี้บอยก็อุตส่าห์อันนี้ให้แล้วว่าเป็นสิบยกหนึ่งปกติวงอื่นเขาจะหกยกหนึ่งหรือเจ็ดยกหนึ่งหรือแปดยกหนึ่งประมาณนี้อีสานนครศรีถือว่าอันนี้กับเพื่อนแล้วนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่เป็นสิบยกหนึ่งเนาะแต่ว่าปีหน้าเหมือนจะไม่มีงานยกด้วยนะเห็นเขาว่าเนาะอืมแต่แต่สะดุดประเด็นนั้นอยู่นะ
แล้วปีหน้า อื ม ก็อยากทำ
ที่บอสบอกว่ามีผู้ใดอยากได้บอสมีผู้ใดสิเฮ็ดต่อบอสมีผู้ใดสิเทคโอเวอร์บออุ้ยบอสบอสทำมาดีแล้วอืม
อุ๊ย ก็คือผู้บริหารน่ะที่ทำออกมาน่ะตอนนี้ยังไม่ได้เงิน
อืมอ๋อเหรอเขายังมองไม่เห็นอย่างนี้เหรอยังมองเห็นกำไรใช่ไหม
ที่ว่ากินกำไร ก็คือไม่มีกำไรแต่อยากให้ทุกคนที่อยู่ในวงที่ทำงานเนี่ย
อืม
ได้มีเงินมีงาน
อืมอืมเอาฟังต่ออีกสักหน่อยไหมเนาะขออนุญาตนะครับบอส
อ่ะ ค่ะ
อืม
อ่ะ
คือบ่ได้ยินล่ะ
แล้วแล้วเงียบอยู่ไหม
บ่
แล้วบอทันเรา
รู้ไหมตั้งแต่ออกวงไปเนี่ยฉันเติมเงินเข้ากับบริษัท
อ๋อ
ฉันโอนเงินเนี่ยเงินส่วนโตฉันโอนนี่
ก็คือตั้งแต่เปิดมาก็คือ
กบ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 
มีงานงานกันหลาย
เออนะพูดถึงงานเยอะก็ดี
ตั้งแต่
มี
สอง
ฤดูกาล
งาน
ร้อยกว่าคิวงาน
แรก
งานเยอะได้เงินได้ทอง
อืม
ค่ะ
อืม
สุผู้สุคนแต่เคยรู้บ้างไหมพวกเธอฉันไม่เคยบ่นให้พวกเธอฟังเลยนะฉันไม่เคยบ่นให้พวกเธอฟังเลยไม่เคยบ่นให้ทีมงานให้ศิลปินฟังเลยแล้วเรื่องบางเรื่องอ่ะถามเรื่องแค่เนี้ยสองปีที่แล้วอยู่ได้ทำไมบางทีคุณก็ต้องบริหารจัดการกับคุณก็ต้องบริหารจัดการกับตัวคุณเองบ้าง
อืม
ธุรกิจใหญ่ๆใช่ครับธุรกิจใหญ่ๆไม่มีปัญหาดอกไม่ได้ธุรกิจน้อยๆนี่แหละแล้วก็เป็นธุรกิจที่ไม่ได้สั่งเงินให้เฮาน้ำ
ค่ะยังไม่ทันได้เห็นกำไรในในมุมมองของผู้บริหารนะคะ
อืม
เถียงกันว่ากันมันเป็นอะไรมากไหมทำไมพวกคุณไม่ดูแลจัดการตัวตัวเองบ้างเลยบ้างเป็นคืออย่างนี้กูเรียกร้องกูจะเรียกร้องเรียกร้องเรียก
ตอนนี้
อืมอืมอืม
ร้อง เออกูจะเรียกร้องกูจะเอาอย่างเดียวอ่ะกูจะเอากูจะเอากูจะเอา
อ่ะ
อ่ะ
ประมาณนี้แหละเนาะอ่ะถ้าใครอยากฟังคลิปเต็มนะครับก็คือเข้าไปฟังได้ที่ทางเฟซหรือว่าทางเพจของทางบอสโนตได้เลยนะครับเนาะนี่เนาะ
ใครอยาก ก็คือบอสก็ยังทิ้งท้ายบอกว่าอ่ะมีอะไรข้องใจโทรมาโทรมาคุยกันต้องการอะไรยังไงแต่ว่าเห็นล่าสุด
ครับ อือฮึอือฮึ อ่าเออหมายหมายถึงคนที่เขาได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ใช่ไหม
อ่าแต่ว่าเห็นล่าสุดเหมือนเห็นมีอีกโพสต์หนึ่งนะคะ
อืม อ่าอ่าอ่าไม่ต้องเป็นไรหรอกอืม
เออ
อันนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ดีกว่า
อืม อืมอืมอืม
เราก็อยากจะให้ทางภายในองค์กรเนี่ย
คุยกัน
คุยกันดีกว่าว่ามีปัญหาอะไรกันยังไงกันเราไม่อยากให้เอามาโพสต์
ค่ะ
ก็ก็เข้าใจอยู่ว่าในสิ่งที่คุณโพสต์อาจจะเป็นในพื้นที่
ส่วนตัว
ส่วนตัวหรือหน้าเฟซของคุณเองแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณเปิดสาธารณะไว้นะ
ค่ะแล้วก็มีคำว่าชื่อว่าองค์กรอยู่ในนั้น
อ่า มันมันมันมีชื่อเออมันมีชื่อวงชื่อองค์กรด้วยนะทางผู้บริหารได้เห็นแล้วก็อาจจะนี่แหละ
อ่า อ่า
ถึงขั้นที่จะต้องออกมาอธิบายในมุมอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเขาก็ในมุมผู้บริหารก็ลงทุนเต็มที่แล้วก็
อืมแมนแมนแมน
สวัสดิการก็คือเต็มที่ให้กับลูกน้องแล้วเนาะมีอะไรก็
แมน ที่เขา ที่เขาตัดอ่าที่เขาไอ้อันเนี้ยเพิ่มงานให้อ่ะที่ว่าเอาแบบสิบยกหนึ่งอ่ะนั่นน่ะถือว่าอย่างวงอื่นเป็นเจ็ดยกหนึ่งเนี่ยเนี่ยกำอันเนี้ยมันจะอยู่ตรงนั้นแหละในสิ่งที่เขาลงทุนไปอะงานยกเนี่ยแหละใช่ไหมล่ะที่จะเอามาเป็นเสริมในเรื่องของค่าต่างๆจากที่เราเคยได้ฟังมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของงานยกมีทุกวงครับมีทุกวงเพียงแต่จะจะเท่าไหร่เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม นี่แหละพี่น้องครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับในทีมผู้บริหารของทางหมอลำอีสานนครศรีเนาะแต่ปีนี้ก็คือยิ่งใหญ่อลังการจริงๆเห็นแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงว่าเขาลงทุนเยอะทำไมยังไม่ได้บอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นบอสบอกว่ายังไม่เห็นกำไรเพราะว่าเขาลงทุนเยอะแล้วมันซึ่งมันเป็นปีแรกๆเองไงปีที่สามที่สี่เองเนาะที่สามเนาะแต่งานอ่ะเยอะมากอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าแอบสะดุดตกใจเหมือนกันในที่บอสโมโหเมื่อกี้ที่บอกว่าอีสานนครศรีนี่มีใครอยากได้ไหมเนี่ยมีใครอยากจะมาเทคโอเวอร์ไหมอุ๊ยเราก็แอบแบบตกใจเหมือนกันนะขอให้เป็นแบบ
อืม ค่ะ อ่ะ
อืม
ขอให้เป็นแบบแค่ตอนโมโหแล้วกันค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมอลำอีสานนครศรีนะคะอยู่ที่ลานจอดรถปตทปู่เจ้าสมิงพรายค่ะสำโรงใต้นะคะก็
ขอให้ เออเนาะอืม ครับ อืม
บัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเข้าไปชมโชว์อลังการของอีสานนครศรีได้เลยค่ะช่วงนี้คิวงานเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับ ครับ
ออนทัวร์อยู่แถวปริมณฑลนะคะจนถึงวันที่สิบสามเลยนะคะโดยเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
ครับผม ครับอ่า
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะอ่ะใครอยากไปฟังคลิปเต็มนะครับก็เข้าไปฟังได้ที่นี่เลยที่ผมโชว์เมื่อกี้นะครับ
ค่ะ คุณมานิดค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะสำหรับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ